สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูคีย์ลัดในมายาง่ายๆตัวหนึ่งกันครับ เริ่มจากสร้างวัตถุง่ายๆขึ้นมาก่อนครับ อันนี้ผมจะสร้างวัตถุทรงกระบอกขึ้นมา จากนั้นทางฝั่งขวามือที่ไว้ปรับตั้งค่า ถ้าเราคลิกเมาส์ซ้ายลากปรับเลย มันจะไวครับ อาจจะเหมาะสำหรับ Model ใหญ่ ให้เราคลิกที่ชื่อค่าที่เราต้องการจะปรับครับ จากนั้นกดปุ่มกลางที่เมาส์ลากไปซ้ายไปขวา ก็คือการปรับ ในนี้ผมจะกด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ปุ่มกลางลากซ้ายขวา มันจะได้ค่าที่ละเอียดขึ้น ต่อไปผมจะกดตัว T เพื่อเอาค่าคำสั่ง Input ค่าพวกนี้มาไว้ข้างนอกกันนะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางไว้ตรงคำสั่ง สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ครับ โดยการกดคลิกเมาส์ซ้าย แต่ถ้าเรากด Ctrl แล้วคลิกเมาส์ซ้ายลากไปมา มันจะลากได้ละเอียด ซึ่งมาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้เราสามารถกดคลิกเมาส์ซ้ายมันก็จะวนไปเรื่อยๆ มันคือค่าอะไร โอเค คลิกเมาส์ขวา มันจะขึ้นโชว์ให้ดูจะมี slowest slow medium แล้วก็ fast ในนี้ผมจะเลือกเป็น slow นะครับ จากนั้นลองมาคลิกใหม่ คลิกเมาส์ซ้ายลากไปมา อันนี้คือ slow แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมกด Ctrl แล้วคลิกเมาส์ซ้าย มันจะคือ slowest แต่ถ้าผมกด Shift แล้วคลิกเมาส์ซ้ายลากไปมา มันจะเพิ่มเป็น1 step ก็คือ medium คีย์ลัดนี้ใช้ได้กับทุกอันที่มีคำสั่งกล่อง Input ออกมานะครับ ในที่นี้ผมจะลองใช้คำสั่ง Bevel ดูถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ ติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ